สวัสดีจ้า มาจ้ะ วันนี้ มีขนมจีนกับส้มตำจ้ะ ขนมจีนตีนไก่เหลือๆจากวันนั้นจ้ะ นี่ ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ ตีน ตีนไก่จ้ะ เอามากินกับส้มตำเข้ากันเลยจ้ะ จะแซ่บปะมากินด้วยกันจ้ะ กินนำกันจ้า นี่ ส้มตำวันนี้ตำแบบเส้นขูดจ้ะ ได้ฟิลอีกแบบหนึ่งเนาะ ทุกทีจะสับเอา วันนี้ขูดจ้ะ กินกันเลยจ้ะ โอ้ยผักไม่ได้เอามาเอากินรสลืมแซ่บดีจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นปะอืมนัวเลย ตีนไก่จ้ะเปื่อยๆไข่กระดูกจ้ะแฟนก็ชอบกินเนื้อตีนไก่โอ้ยเนี่ยอืมอืมก็แคบหมูเลยมาเอาจ้ะลูกอ่ะเราหยบไปเฮียนิดหน่อยลูก นี่ค่ะ หยิบเอาเลย ส้มตำใส่ ส้มตำกับขนมจีนเข้ากันเลยจ้ะ เห็นไหมส้มตำ ขนมจีนเปื่อยดีจ้ะอืมอืมหัวว่าอย่างเงี้ยลูกดูการ์ตูนอยู่หัวเราะอายุเผ็ดละอืมชอบหมูดีค่ะคิดเมนูอะไรไม่ออกเปิดตู้เย็นนะเจอเมนูเหลือๆก็เอามาอุ่นจ้ะ ชีวิตต่างแดนก็แบบนี้แหละค่ะ แนวกินมันหายากเนาะ บ่แม่นคือจั่งบ้านเราเดะ ขี่รถไปปากซอยก็ได้กินแล้ว เขาก็มีขายจ้า ก็คนไทยด้วยกันนี่แหละจ้ะที่ทำขาย แต่เราไม่ค่อยได้ไปอุดหนุนเขาหรอก ก็มีอุดหนุนบ้างจ้ะ แต่ส่วนมากจะทำกินเองมากกว่า อร่อยถูกปาก อยากกินรสไหนก็จัดเลยจ้ะ กินหมดหมดก็ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ กินคนเดียวเนาะ ตบท้ายด้วยอันนี้เนาะ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ